ชั่น
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้เรื่องการหาเสียงนะคะสัญญาณจากอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสนั่นครับ
ค่ะเชิญค่ะ
วันนี้ฟังแต่ละพรรคการเมืองหาเสียงนี่รู้สึกยังไม่ออกจากวงจรเดิมนะฮะ ยังตำหนิติเตียนด่านู่นด่านี่กันคือมันไม่ใช่แหละเพราะว่าการหาเสียงเนี่ยบางทีบางพรรคก็หาเสียงถูกแล้วล่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าไอ้การตอบโต้เนี่ยผมว่ามันไม่ควรตอบโต้ด้วยความ
เป็นยังไงคะอาจารย์ อ๋อ ค่ะ
ด้วยความรู้สึกนึกคิดแต่ควรจะตอบโต้ด้วยเหตุและผล เลยว่ามันมีการใส่ร้ายไม่ใช่ไม่อยากจะใช้คำว่าใส่ร้าย
ค่ะ
นะครับคือบางพรรคหนึ่งก็บอกเขาจะทำอย่างนี้เขาจะลดอย่างนี้เขาจะทำอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องการหาเสียง ทีนี้อันหนึ่งที่เราไม่ควรจะทำเลยก็คือคนที่อยู่ในภาครัฐเนี่ยนะครับไม่ควรไปวิจารณ์ การหาเสียงของเขา
ค่ะ
อันนี้คือจุดสำคัญถ้าคนในภาครัฐเป็นข้าราชการเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนอยู่แล้วข้าราชการพูดอะไรมากไม่ได้แต่ถ้าเขาหาเสียงเขามากำหนดนโยบายก็เราน่าจะรับฟัง เพราะภาคราชการตอบโต้ด้วยมันเลยไปกันใหญ่เลยวงจรของการหาเสียงมันก็กลับไปอยู่ที่เดิม นะครับผมว่าคนที่ราชการส่วนที่ได้รับผลกระทบผมว่านั่งเฉยๆไม่พูดดีกว่าคุณหาเสียงกันไปนะครับไม่ตอบโต้ว่านโยบายนั้นดีหรือไม่ดีให้ประชาชนก็ตัดสินใจกันพอมีการตอบโต้กันปั๊บมันก็กลายเป็น ขุดมาใส่กันมันก็เลยทำให้คนก็เริ่มเบื่อกันคนเริ่มเบื่อที่จะมานั่งตำหนิติเตียนกันแต่ถ้าบอกว่าต่อจากนี้จะทำอะไรจะให้กี่บาทจะลดอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
ราชการนั่งเฉยๆนั่งฟัง คือผมว่าวันนี้ผมอยากให้ทุกคนอยู่ในบทบาทของประชาชนเขาจะชอบใครชื่นชมใครเรื่องของเขานะครับบางคนเราเริ่มเริ่มเห็นว่ามีการขุดปูมหลังของคนมาแฉ ไม่ว่าเสียงจะดีขึ้นก็ขุดมาคนนั้นพูดก็ขุดมา มันก็มันไม่อยู่ในกรอบของประชาธิปไตย
ค่ะ
เพราะประชาธิปไตยมันต้องควรพูดสิ่งที่มันสร้างสรรค์เราจะพัฒนานั้นเราทำเราจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะอย่างนั้นมันไม่ดีก็แค่นั้นก็พอนะครับไม่ต้องไปขุด อ่าครับเรียกอะไรวงตระกูลมาตำหนิตีเตียนหรือขุดความประพฤติเก่าๆที่ไม่เกี่ยวกันมานั่งว่ากันเพื่อชี้ให้เห็นว่าคนนี้ไม่เคารพกันมันมันจะไปกันใหญ่นะครับก็ฝากคนที่ได้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนั่งฟังสบายๆอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าอย่าไปเขียนตอบในโพสต์ในเฟซในเฟซอะไรมันไปกันใหญ่แหละในบ้านเมืองมันก็ไม่เรียบร้อยเองก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้สุนมีคำถามไหมครับ
ก็เริ่มที่เรื่องเดียวกับที่อาจารย์พูดเลยนะคะเป็นการหาเสียงเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นคำพูดที่หลายท่านก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยหนักแผ่นดินนะคะคุณนิรุตสอบถามความคิดเห็นอาจารย์เรื่องนี้เข้ามาค่ะ
ครับ ว่า
ว่าคำพูดหนักแผ่นดินเนี่ยอาจารย์รู้สึกยังไงบ้าง
เออ ผมว่ามันมันมันค่อนข้างเป็นวาทกรรมที่มันเชยไปแล้วนะครับ วันนี้เราไม่คิดถึงเรื่องหนักแผ่นดินนะ
ค่ะ
จะไปประณามคนอื่นว่าหนักแผ่นดินมันคงไม่ได้นะครับเขาก็มีสิทธิ์คือต้องเคารพสิทธิของคนไทยด้วยกันเขาจะทำตัวไม่ดีหรือทำตัวดีมันก็ไปประณามเขาไม่ได้ นะครับไม่ควรเอามาใช้เพราะใช้แล้วมันจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันครับ
ค่ะแล้วก็ข้อที่สองเขาบอกว่า ต้องพูดความจริงกันว่าปัญหาบ้านเมืองของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายถ้าเราแบ่ง
ครับ
งบ จากทหารเนี่ยมาช่วยแก้ปัญหาบ้านเมืองมันก็น่าจะดีจริงๆนะคะก็เลยถามว่าตรงนี้อาจารย์ว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าอะคะ
คือถ้ารัฐบาลพลเรือนขึ้นนะครับรัฐบาลพลเรือนขึ้นและมองเห็นความจำเป็นของอย่างอื่นมากกว่าเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นไปได้แต่ถ้าคนอยู่ในวิชาชีพนี้หรือเคยอยู่ในวิชาชีพนี้เป็นผู้บริหารธรรมชาติของสังคมไทยครับเห็นแก่พวกพ้องเป็นหลักครับ
ค่ะ คุณเอกอนันต์อยากจะทราบว่ากรณีแท็กซี่ ขับรถแท็กซี่แล้วใบขับขี่สาธารณะสาธารณะขาดแล้วไม่ได้ไปต่อเนี่ยนะคะสมมุติถ้ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาแล้วแท็กซี่เป็นฝ่ายผิดอยากจะทราบว่าอย่างเงี้ยประกันเขาจะรับผิดชอบไหมคะอาจารย์
ครับ ประกันก็ไม่รับผิดชอบอยู่แล้วครับถ้าขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ครับ
อ๋อค่ะ
หรือขาดอายุก็เขาไม่เกี่ยวเลยครับ
แล้วก็ อ๋อแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเขาบอกว่าถ้ากรณีคนขับไม่มีใบขับขี่เลยแบบนี้ประกันจะรับผิดชอบไหมคะ
ไม่รับอยู่แล้วครับ
ไม่นะ
ไม่ไม่ไม่มีใบขับขี่หรือใบขับขี่ขาดอนุญาตเนี่ยประกันไม่ให้เลยครับ
ค่ะ คุณอดุลเช่าซื้อรถแท็กซี่นะคะก็ส่งค่างวดทุกเดือนไม่เคยค้างแต่มีปัญหาว่าบางเดือนเนี่ยอาจจะล่าช้าบ้างแต่ก็ล่าช้าแค่ สี่ห้า วันซึ่งเขาก็ยอมจ่ายเบี้ยปรับตามที่กำหนดนะคะจนกระทั่งงวดสุดท้ายค่ะอาจารย์ไฟแนนซ์ส่งหนังสือมาว่ามันยังมีค่าทวงถามอีก
ครับ
สองพัน กว่าบาทที่เขาจะต้องจ่ายก็เลยปรึกษามาว่ามันจำเป็นต้องจ่ายไหมถ้าเราไม่จ่ายจะมีปัญหาอะไรไหมคะอาจารย์
อืม คือไม่จ่ายเขาก็ไม่ยอมโอนโอนทะเบียนรถให้
ค่ะ
อ่าอย่างนั้นนะครับแต่นี้ถ้าเราจะเอาสู้กันจริงๆก็อาจจะต้องฟ้องเขาโอน พอไปถึงศาลเนี่ยศาลก็ไม่ให้จ่ายหรอกครับแค่สองพันบาท เพราะจริงๆมันได้ไปเยอะแล้ว นะครับบอกสัตว์ไฟแนนซ์ก็ไม่น่าจะรีบเก็บตรงนี้หรอกขายรถไปให้ได้มันก็จบนะฮะ
ค่ะ ท่านต่อไปคุณวิภาอยากจะทราบว่า กรณีมีการโพสต์ขายสินค้าทางสื่อโซเชียลแล้วก็สินค้าเนี่ย นะก็คือมีทั้งตั้งตัวสินค้าราคาสถานที่ตั้งโชว์จำหน่าย นะคะแล้วก็มีสินค้าตั้งแต่ขนาดเล็กไปถึงขนาดใหญ่บ้านและที่ดินเลยอันนี้เขาสงสัยว่ามันจะต้องมีการจ่ายภาษีหรือไม่ยังไงคะอาจารย์
ครับ ฮะ คือปกติถ้าทำธุรกิจนี้ต้องขออนุญาตด้วยนะครับขายทางออนไลน์เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาทีนี้ขายเขาก็เสียภาษีตามปกติปัญหาว่าเขาจะลงรายการในการขายสินค้าหรือเปล่าถ้าลงก็ต้องเสียภาษีครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วก็คุณพิสิทธิ์นะคะ สอบถามกรณีสามีภรรยาทะเลาะกัน เนื่องจากว่าทำร้ายร่างกายกัน แล้วมีการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ด้วยนะ แต่ว่าปรากฏว่าล่าสุดคืนดีกับสามีแล้วก็ไม่เอาเรื่องกันแล้วนะคะ
ครับ
ก็เลยสงสัยว่าคดีแบบนี้ต้องไปถอนแจ้งความไหมคะอาจารย์
ครับ ถอนครับต้องไม่ถอนคำร้องทุกข์ครับคดีกระทำความรุนแรงในครอบครัวสามารถยอมความได้ครับ
อ๋อค่ะ แล้วเขาถามมาว่าถ้าไม่ไปถอนเนี่ยนะสามีจะมีอะไรแบบเป็นเป็นอะไรติดตัวหรือเปล่าอะคะ
คือถ้าถ้าถ้าพนักงานสอบสวนเขาขยันเขาก็มาจับตัวไป
โอ้ค่ะ
ที่ตอนจับตัวไปก็คงไปถอนคำร้องทุกข์ได้ตอนนั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ คือทางที่ดีไปถอนเองเลยดีที่สุดใช่ไหมคะ
ไปถอนเองดีกว่าจะได้ไม่ต้องวุ่นวายก็บอกตกลงก็ได้แล้วก็คือจบครับผม
ค่ะ ค่ะ คุณอาทิตย์ไปเช่าบ้านเขาอยู่นะคะ ค่ามัดจำก่อนเข้า สี่หมื่น มัดจำค่าน้ำค่าไฟแปดพัน
โอ้
ค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือนอีก สองหมื่น สรุปว่าที่จ่ายไปก่อนเนี่ย หกหมื่นแปดพัน บาท อ้าวปรากฏเขาบอกไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะคะอาจารย์
ครับ
อันนี้คือคุยกับเจ้าของบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็จ่ายตามที่เจ้าของบ้านบอก แล้วเจ้าของบ้านบอกว่าถ้าคุณจะออก แจ้งล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะ คุณอาทิตย์ก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่าง ตอนนี้จะย้ายออกจากบ้านเช่าที่ว่านี้ ปรากฏว่าเจ้าของบ้านไม่ยอมคืนมัดจำนะ
ครับ
ก็เลยปรึกษามาว่าแล้วจะทำยังไงดีอะคะ
คงต้องฟ้องนะครับ ฟ้องคดีได้เลยเนี่ย แล้วจริงๆถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับเนี่ยจะกลายเป็นการยอกก็ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นคดีอาญาได้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะถ้าไปเช่าบ้านแล้วเรียกมัดจำค่านู่นค่านี่กันแบบนี้นะจริงๆมันควรต้องทำสัญญาไหมคะ
ต้องเขียนสัญญาต้องเขียนไว้ก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่เขียนแล้วเสียเปรียบแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าฟ้องไม่ได้นะครับฟ้องได้ครับ
ต้องเลยนะฮะ ค่ะ ค่ะ นะคุณกนกวรรณอันนี้สอบถามแทนคุณแม่ บอกว่าคุณแม่ไปค้ำประกันการซื้อรถให้คนรู้จักกัน ปัญหามาแล้ว
ครับ
เขาไม่ยอมส่งค่างวด แล้วก็ไฟแนนซ์จะฟ้อง นะก็ปรากฏว่าทางไฟแนนซ์แจ้งทางคุณแม่มาว่า
อ่า
ถ้ามีการฟ้องร้องเนี่ยนะก็จะต้องยึดที่ดินคุณแม่นะคะ เรื่องไปถึงศาลแล้ว ลูกสาวก็เลยอยากจะทราบว่าคุณแม่จะต้องรับผิดชอบยังไงแค่ไหนคะอาจารย์
ครับ คือคือต้องดูก่อนจำนวนหนี้เท่าไหร่นะครับถ้าจำนวนหนี้มันต่ำกว่าราคาที่ดินมากมันก็ยึดไม่ได้
ค่ะ
เนี่ยคือการทวงถามแบบนี้เป็นการข่มขู่ คือถ้าทวงถามก็ทวงถามไปก็ฟ้องก็ฟ้องไปก็ไปเจรจากันในศาลไม่โดนยึดหรอกครับถ้าเขาฟ้องมาก็ไปศาลก็แล้วกันครับ
ค่ะ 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 คุณฉลองไปซื้อบ้านเอื้ออาทร ล่าสุดเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาว่าให้ไปทำเรื่องโอนบ้านได้แล้ว แล้วต้องโอนภายในเดือนนี้
ครับ
แต่พอดีคุณฉลองเงินไม่พอค่ะอาจารย์
ครับ
ก็เลยสงสัยว่าถ้าเราไม่ได้ไปโอนภายในเดือนนี้ตามที่เจ้าหน้าที่บอกเนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ผมผมไม่แน่ใจว่าบ้านหลังนี้เขาก็ทำสัญญาจะซื้อหรือว่าทำสัญญาจำนองถ้าทำสัญญาจำนองไม่เป็นไรนะครับแต่โอนไม่ได้เดือนนี้เดือนไหนก็โอนได้ครับ
เอื้ออาทร ค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณสมชาย คุณสมชายไปซื้อแท็กซี่มือสองจากสหกรณ์แห่งหนึ่ง อันนี้ก็ผ่อนส่งมาตั้งปีตั้งแต่ปีห้าแปด เขาบอกว่าตอนนี้ส่งไปทั้งหมด
ครับ
ห้าแสนกว่าบาท ไม่เคยขาดส่งเลยนะคะ แล้วก็โอนผ่านธนาคาร
อ่า
จนกระทั่งปลายปีห้าเก้า นะมีปัญหา มีปัญหากับสหกรณ์นะคะ แล้วปรากฏว่าไปเช็คเรื่องยอดส่ง
ครับ
ยอดส่งไปได้แค่ สองแสน กว่าเท่านั้นเองนะคะ ที่เหลือไม่ทราบว่าหายไปไหน
ครับ
แล้วก็ล่าสุด
อ่า
นะสหกรณ์ก็มายึดรถบอกว่าขาดส่งนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้รถคืนต้องหาเพิ่มอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ก็เลยปรึกษามาว่าจะทำยังไงดี เก็บสลิปการโอนทุกค้รั้งเลยค่ะอาจารย์
โอ ต้องเก็บสลิปต้องสลิปที่จ่ายไปเท่าไหร่นะเอามาตรวจดูครับ
ค่ะ
เอามาตรวจดูว่าครบตามจำนวนเนี่ยถ้าครบจำนวนก็เอาไปให้ไปถ่ายสำเนาไปให้เขาดูว่ามันครบแล้วก็ยึดไม่ได้ มันอาจจะมีการคนในสหกรณ์ทุจริตหรือเปล่าต้องตรวจสอบด้วยครับ
ค่ะ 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 วันนี้เข้ามาทั้งหมด สิบ คำถามค่ะอาจารย์
โอเควันนี้พรุ่งนี้เยอะครับหน้าร้อนอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
โอเค
แต่จริงๆก็เริ่มร้อนมาหลายวันนะคะ
ก็คงจะร้อนกันตามระเบียบ
ค่ะ
ครับ วันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดย